อ่ะมาดูกันต่อเลยนะนะคะสำหรับ part นี้นะคะ อย่างน้อยวันนี้สองข้อนี้ต้องต้องจบอันนี้เนาะจะได้ไปทำการบ้านส่งต่อมาเพิ่มได้ มาดูกันเลยนะคะ ในแนวที่เจ็ดเป็นการเรียงลำดับนะคะ ข้อแนวแบบนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเราดู choice ก่อน choice บอกเราว่า สิ่งที่ขึ้นอันดับที่หนึ่งได้คือนา choice ทุกข้อบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราควรจะเริ่มอ่านจากนาก่อนเป็นอันที่หนึ่ง แล้ว choice บอกเราว่า สิ่งที่เป็นอันที่สองได้คือลา ไม่ก็คา เพราะฉะนั้นเราก็มาค่อยมาตัดสินกันว่า ระหว่างลากับคา ใครควรจะได้เป็นที่สอง เราค่อยมาตัด choice อย่างอื่นเพิ่ม มาดูเลยนะ อ่านตามเท่าที่ choice ให้มาเลย ไม่ต้องเสียเวลาอ่านไล่เรียงตามเขานะ เดี๋ยวจะงง คิดก่อนเลยว่ายังไงอันที่หนึ่งต้องเป็นนาแน่นอน เราอ่านเลย เริ่มจากนาเลย อันที่หนึ่งถูกต้องแน่นอน เพราะ choice มันให้มา นาว่าไงคะ
친구가 저에게 생일 과티,
พะ
과티,
พะ พะ
어, 파티, 파티, 추, 추, 초대, 초대,
초 대
초 대장을 찍습니다. 찍 습
줬 습니다. 주다 줬습니다. ผ่านรูปอดีต
어, ตัวสระอ
สระวอเนาะ 줬습니다 นะคะนะอ่ะมาจากชอตตา มาดูกันเนาะ ประธานเป็นใครคะ ชินกู
เพื่อน
เพื่อน วันนี้ในการบ้านจำได้ไหม ตรงเรื่องของการแปลครูบอกแล้วคำนามอึลลื주다แปลว่า ให้นะคำนามอึลลื주다แปลว่าให้ อย่าสับสนกับกริยา อา อ 주다ที่แปลว่าช่วยนะนะคะ อันนี้คำนามอึลลื주다แปลว่าให้ ให้แล้วเป็นรูปอดีตนะ เพื่อนให้ ให้อะไร โชแดจัง ได้ไหม โชแดจัง มาจาก โชแดฮาดา แปลว่า เชิญ โชแดจัง แปลว่า บัตรเชิญ จดหมายเชิญ เพื่อนให้บัตรเชิญ จดหมายเชิญ จดหมายเชิญ บัตรเชิญไปไหน เซงิลพัทที
เออปาร์ตี้วันเกิด
เชิญ
งานวันเกิด
ถูกต้อง ทอเอเก จำได้เนาะครูบอกแล้ว เอเก หรือเปลี่ยนเป็นฮันเทก็ได้นะ แปลว่าแก่นะคะ ให้เราให้อะไรแก่ใครนะ เราจะใช้เป็นรูป เอเก หรือฮันเท ตัวอย่างเช่นนะคะ ฉันให้ดอกไม้แก่เพื่อน อ่ะฉันคือ
ฉันคือประธาน
คือประธานชอเนินหรือเชกาก็ได้นะนะคะให้ดอกไม้แก่เพื่อนนะเพื่อนเรียกว่า
친구
ชินกูแก่ในที่นี้นะคะคือเอเกหรือฮันเทดอกไม้คือ
꽃
กฎนะคะเป็นกรรมที่ถูกเราให้กฎชื่อชูดาโอเคเนาะแล้วแต่เราจะไปผันเป็นรูปอะไรรูปอดีตก็ได้นะรูปปัจจุบันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกันประโยคนี้นะคะ친구가 저에게เปลี่ยนเป็นฮันเทก็ได้นะนะคะครูเขียนแค่โชเดจังนะโชเดจังเอ้ชอตาอันนี้เป็นรูปอดีตนะนะคะเพื่อนให้ให้แล้วด้วยนะรูปอดีตให้อะไรจดหมายเชิญแก่ฉันโอเคเนาะนะคะเพื่อนให้จดหมายเชิญเชิญไปงานปาร์ตี้วันเกิดนะแก่ฉันนะคะอ่ะอันนี้คือประโยคที่หนึ่งมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่าถูกเพราะช้อยทุกข้อบอกว่าดีนาขึ้นก่อนเนาะนะคะอ่ะมาดูสองไม่ลาก็คานะก็อ่านคาก่อนก็ได้เพราะมันอยู่บนสุดเนาะคือรอนเด
음. 그런데 친구가 준 초대장을
โช
장을
ไม่โซนะโชชิ
초대
ที่หยุดไม่มีเสียงซอโซ่นะโชโชเดจัง
초 초대장을
จัง
잃어 잃어버려 버렸습니다.
อ่านว่าอีรอนะคะอีรอพอริอสมีดาหิบไม่ออกเสียงลากเลียนขึ้นไปได้เลยอีรอ
음,
พอริอสมีดาโอเคเนาะนะคะอ่ะคือรอนเดแปลว่าจำได้ไหมที่ครูให้ท่องคือรอนเดคือรอนาฮาจิมันคือรอชิมันแปลว่าอะไร
음. 그런데 แต่ว่า
แปลว่าถูกต้องนะคะแต่ว่าประธานหลักเป็นชั้นนะเขาละไว้เรารู้อยู่นะชั้นทำไมนะคะชั้นทำไมอีโรพอริดากิริยาอยู่ตรงนี้นะเป็นรูปอดีตนะทำไปแล้วทำอะไรอีโรพอริดาได้ไหมอีโรพอริดาอีโรพอริดาแปลว่าหายทำหายนะนะคะอย่าจำสับสนกับอีจอพอริดานะอันนี้แปลว่าลืมนะคะอีโรพอริดานะเรียนนะอีโรพอริดาแปลว่าหายอีจอพอริดาแปลว่าลืมฉันทำอะไรหาย친구가 준 초대장 친구가 준 초대장มาขยายคำว่า초대장ทำอะไรหายหากรรมก่อนก็ได้초대장ทำอะไรหายคะ จำได้ไหม
บัตรเชิญนะคะ
บัตรเชิญ ฉันทำบัตรเชิญหาย บัตรเชิญที่ทำไม 친구가 준 초대장 ที่ใครให้ 친구
เพื่อน
주다 คือให้นั่นแหละนะคะ 준 เป็นรูปอดีตนะ ให้ไปแล้วนะคะ แต่ฉันทำบัตรเชิญที่เพื่อนให้มาแล้วเนี่ยหาย อ่ะ อันนี้เป็นอันที่สองหรือเปล่าเนาะนะคะ หรืออันที่สองจะเป็นลา 그래서 ทำไมคะ
그래서 친구에게 전화해서 파티 장소와 시간을 물어보았습니다. 봤습니다.
봤습니다. 그래서 그러니까 แปลว่าอะไรคะ
그래서 แปลว่าดังนั้น
그래서 그러니까 ดังนั้น เพราะฉะนั้น ดังนั้นฉันทำอะไรนะคะ ทำอะไรนะ ตัดครึ่งหนึ่งก่อนเนาะนะคะ ทำอะไรแล้วก็ อา อ ซอในที่นี้คือและแล้วก็เนาะ ฉันทำอะไร ชอนฮวาฮาดา ทำอะไรคะ ชอนฮวา
โทรศัพท์
โทรศัพท์ โทรศัพท์ไปหาใคร เราโทรหาใครใช้ เอเก หรือฮันเทเหมือนกันนะ เราโทรไปหาใครคะ
อืม เพื่อน
โทรไปหาเพื่อนแล้วก็มูรอผัดตานะคะ อันนี้มาจากกริยาที่ชื่อว่า มุตตา ที่แปลว่าถาม บวกกริยาที่ชื่อว่านะแกมมาที่ชื่อว่า อาอโพดา แปลว่าลองนะคะ เพราะฉะนั้นเอามารวมกัน มูรอโพดา แปลว่าลองถาม ก็คือถามนั่นแหละเอาง่ายๆเนาะนะคะนะอ่ะโทรไปหาเพื่อนแล้วก็ถามลองถามเกี่ยวกับอะไรคะ 파티 장소와 วา อันนี้คือวากวานะ ที่ครูบอกแล้วแปลว่ากับนะคะ ถ้าคำนามมีตัวสะกด เราใช้กวา ถ้าคำนามไม่มีตัวสะกด เราใช้วา นะคะ โทรไปถามเกี่ยวกับอะไรกับอะไร อะไรและอะไร 파티 장소 파티 คือ
งานปาร์ตี้
장소
สสถานที่ที่
ถูกต้องสถานที่นะคะ แปลว่าโทรไปหนึ่งถามเกี่ยวกับสถานที่จัดงานปาร์ตี้ถูกไหมนะคะ สองนะคะ
อืม
시간 시간 แปลว่า
เวลา
ต้องแปลว่าเขาถามสองอย่าง โทรไปถามสองอย่าง คือเวลาและสถานที่ถูกไหม เกี่ยวกับการสถานที่จัดงานปาร์ตี้นั่นแหละเนาะ อ่ะ ลองคิดก่อน นาประโยคที่หนึ่งขึ้นมาว่า เพื่อนให้บัตรเชิญไปงานปาร์ตี้วันเกิดแก่ฉัน ประโยคที่สองควรจะเป็นอะไร
อืม
แต่ว่าฉันทำบัตรเชิญที่เพื่อนให้มาหาย หรือประโยคที่สองพูดมาว่า เพื่อนอะให้บัตรเชิญไปงานวัดปาร์ตี้วันเกิดแก่ฉันนะ เพราะฉะนั้นฉันโทรศัพท์ไปหาเพื่อนเพื่อถามสถานที่และเวลาจัดงานปาร์ตี้ คิดว่าอะไรก่อนระหว่างคากับลา
ค่ะ
คาก่อนถูกต้องเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่เราตัดทิ้งได้เลยคือข้อหนึ่งและข้อสามไม่ต้องเสียเวลาอ่านแล้วเนาะนะคะ
ค่ะ
คราวนี้มาดูเราดูตำแหน่งที่สาม สามแปลว่าไม่ใช่ลา ก็ทานะ มีสองอันที่เป็นไปได้เนาะ เราหาตำแหน่งที่สาม ลาเราอ่านไปแล้วนะ แปลว่ามาดูว่าดา ลากับดาอะไรจะเหมาะเป็นตำแหน่งที่สามมากกว่ากันนะ ชิงฮุเอ
อืม 친구의 생일 파티에 가서 생일을 축하해 주었, 주었습니다.
ต้องเนาะนะคะ อาอซอนี้และแล้วก็เนาะ ทำไม แปลว่าประโยคประธานหลักของประโยคนี้คือฉันนะ เขาละคำว่าชอเนินเอาไว้เนาะ ฉันทำไมคะ คาดา
ไป
ไปที่ไหน เซงิลพาร์ตี้
งานวันเกิด
ของใคร
ของ เพื่อน
ฉันไปที่งานวันเกิดของเพื่อน และแล้วก็ทำอะไร 생일을 축하해 주었습니다 จำได้ไหมครูบอกแล้ว อาอชูดา แปลว่าช่วยนะ ช่วยทำอะไรให้เพื่อน 축하하다
แสดงความยินดี
แสดงความยินดีในฐานะเนื่องจากอะไรคะ 생일
วันเกิด
ถูกต้องเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นดา เราคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน ระหว่างถ้าเราบอกแล้วเนาะว่า เพื่อนให้บัตรเชิญ สอง เราทำบัตรเชิญหาย สาม ควรจะเป็นอะไร โทรไปถามสถานที่กับเวลาก่อน หรือเราไปงานวันเกิด แล้วก็แสดงความยินดีก่อน เอาอะไร
ลาก่อนค่ะ
ลาก่อนถูกต้อง ต้องโทรไปถามก่อนเนาะ ถ้าเกิดเราตอบดา แปลว่าเราไปแสดงความยินดีเสร็จแล้วค่อยโทรถาม อันนี้ไม่ใช่แล้วเนาะนะคะ ต้องลาก่อนถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอบสี่นะคะ ก็ไล่ตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้รับบัตรเชิญก่อน ทำบัตรหาย โทรไปถาม แล้วก็ค่อยไปแสดงความยินดี โอเคเนาะ อ่ะ มาลองดูกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ choice บอกเราว่าดาขึ้นก่อนแน่นอน เราก็อ่านจากดาก่อนเลยเป็นอันที่หนึ่งแน่นอน แล้ว choice บอกเราว่าไม่นาก็คา เป็นอันที่สอง เราก็ดูไม่คาก็นา ดูแค่สองอันนี้ก่อนว่าอันไหนจะเป็นอันที่สอง โอเคเนาะ เริ่มจากดาก่อนเลยนะ ดาว่าไงคะ
한국의 여름을 더워서.
โซโจโซเหรอโซกึมมัน
โอ ที่หยุดไม่มี
โชกึมมันโซกึมมัน
ที่ เอามาใหม่
โจกึมมัน
เออโชกึมนะคะที่หยุดไม่มีเสียงซอโซ่มีแต่เสียงชอช้างกับจอจานจับ
โชกึม โชกึมมัน
โชกึมมัน ถ้าโซกึมต้องเขียนแบบนี้นะอันนี้อ่านออกเสียงว่าโซ กึมอันนี้แปลว่าเกลือโซกึมก็เกลือ
อ๋อ อ๋อ
นะคะโชกึมมันทำไม
멈 조금만 몸식
อุมอุมจิกยออุมจิกยอโด
여 움직여도 피곤해 지,집,
ชิม
집니다.
โอเคเนาะอ่ะมาดูกันเนาะ한국의 여름은 더워서ตัดแค่นี้ก่อนนะคะแปลว่าเป็นเหตุผลคือ조금만 움직여도 피곤해집니다ข้างหน้าเป็นเหตุนะแปลว่าเพราะเพราะว่านะอาอซอในที่นี้ ข้างหน้าเป็นเหตุเหตุคืออะไรและผลคืออะไรเหตุบอกว่า한국의 여름은 더워 더워서นะคะ덥다ประธานหลักคือ여름 여름คือ
หน้าร้อน
หน้าร้อนของที่ไหน
เกาหลี
덥다
ร้อน
ถูกต้องเนาะทวสเพราะว่าร้อนเพราะว่าหน้าร้อนของเกาหลีร้อนนะคะ 조금만 움직여도 아어도แปลว่าแม้ว่านะคะ움직이다แปลว่า ขยับนะอันนี้มาจาก움직이다แปลว่าขยับเคลื่อนไหวนะคะนะ움직이다ขยับเคลื่อนไหวบวกกับแกมมาที่ชื่อว่าอาอโดแม้ว่า นะคะแม้ว่าแม้แต่อย่างเงี้ยนะคะแม้ว่าแม้แต่ขยับยังไง조금만 조금 แปลว่า
นิดหน่อย
มันแปลว่า
แค่นิดหน่อย
ถูกต้องมันแปลว่าแค่조금만แค่นิดหน่อยโอ้แม้แม้แต่แม้ว่าขยับแค่นิดหน่อยขยับแค่นิดเดียว피곤해집니다แปลว่าอะไรคะ
เหนื่อย
ก็เหนื่อยเหนื่อยขึ้นเนาะนะคะ피곤하다แปลว่าเหนื่อย อาอจีดาคือขึ้นเป็นการบอกการเปลี่ยนแปลงรู้สึกเหนื่อยขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ โอเคเนาะอันนี้มาจาก피곤하다นะคะ บวกกับแกมมาที่ชื่อว่า อาอจีดานะ 피곤하다เหนื่อย แล้วก็บวกกับแกมมาที่ชื่อว่า อาอจีดาเป็นเรื่องของการบอกการเปลี่ยนแปลงของ adjective คำคุณศัพท์ นะคะเช่น예쁘다สวย 예뻐지다สวยขึ้น 뚱뚱하다อ้วน 뚱뚱해지다อ้วนขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ โอเคเนาะอ่ะเขาก็ขึ้นมาประโยคที่หนึ่ง เพราะว่าหน้าร้อนของเกาหลีร้อนขยับแค่นิดเดียวก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นแล้ว อ่ะอันนี้นะประโยคที่หนึ่ง หาประโยคที่สองกันระหว่างคากับนานะคะคาว่ายังไงคะ
그 중에
คือ
그 중 그 그 중
그 중에서
그 중에서 제일 인기가 많, 많은 음식은 삼계탕, 삼, 삼계탕입니다.
เก่งมากนะคะ คือ중에서แปลว่า ในบรรดา ในบรรดา ในบรรดานั้นน่ะนะคะ ไม่รู้พูดถึงอะไรอยู่เนาะ ในบรรดานั้น อยู่ดีขึ้นมาคิดว่าน่าจะเป็นประโยคที่สองได้ไหมนะ ในบรรดานั้นนะคะ 제일 인기가 많은 음식 음식แปลว่า
อาหาร
อาหารที่ทำไมคะ 제일 인기가 많은 음식 จำได้ไหม 인기가 많다นี่เห็นในการบ้านไปเลยเนาะที่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้นี่เอง 인기จำได้ไหม 인기แปลว่าอะไรคะ 인기แปลว่า ความนิยมนะคะ 인기가 많다ความนิยมมาก ก็คือคนเขาชอบกันมากอะนะคะ 제일แปลว่าอะไร 제일 가장แปลว่าที่สุดนะคะ ในบรรดานั้นก็น่าจะพูดถึงอาหารอะไรสักอย่างเนาะ ในบรรดานั้นเนี่ยนะคะ อาหารที่เป็นที่นิยมมากที่สุด คืออะไรคะ
삼계탕
เกตทางซัมเกทังคืออะไรคะ
ไก่ตุ๋นสมุนไพรค่ะ
ไก่ตุ๋นอะไรนะ
ไก่เล็ก
ทางมาดูกัน ซัม คืออินซัม แปลว่าโสม เค แปลว่าไก่นะคะ ทางแปลว่าซุป ต้องบอกว่าไก่ตุ๋นโสมนะคะ ไม่ใช่สมัย
ๆอืม
ไม่ใช่สมุนไพรอะไรก็ได้นะ คอนเทนต์หลัก
ตอนนี้มันมี
ต้องเป็น มันต้องเป็นโสมนะ โอเคเนาะ ถ้าไม่มีโสมนี่เราไม่เรียกซัมเกตทังเนาะ ต้องใส่โสมเนาะ เพราะฉะนั้นราคาเป็นไง ถูกไหม อาหารที่ใส่โสม ราคาไม่ถูกเนาะ
ไม่ถูก
ราคาไม่ถูกเนาะ นะคะ อ่ะ โอเคเนาะ เขาบอกว่าในอันนั้นน่ะบรรดาอาหารที่แบบมีเป็นที่นิยมอะนะคะ มากที่สุดก็คือซัมเกตทังนะคะ อ่ะ ขึ้นมาแบบนี้คิดว่าเป็นที่สองหรือเปล่าเนาะ อ่ะ ลองดูก่อนเนาะ คือแรซอ อันนาว่าไงคะ
그래서 사람들, 사람을 건강에 좋은 임, 음식을 많이 찾습니다.
찾습니다เนาะ อ่ะ นะคะ คือแรซอแปลว่า
ดังนั้น
ดังนั้นทำไมคะ
ดังนั้นพวกคน
ดังนั้นพวกผู้คนถูกต้องทำไมคะ 건강에 좋은 음식을 많이 찾습니다 หา เราเจอประธานแล้วเนาะ ดังนั้นพวกผู้คน หากริยา찾다
찾다, 찾, 찾.
ฉัตตา ฉัตตาแปลว่า หา ค้นหา โอเคเนาะ หา ค้นหาอะไรคะ กรรม อยู่ตรงนี้เนาะ อึมชิเกอร์ นะคะ หาอะไร มานี่แปลว่า
เยอะ
มาก เยอะเนาะ ไปหา
มาก
อะไรกันเยอะเนาะ
อืม
อึมชิ
อาหาร
อาหารที่เป็น
อาหาร
คน
ดีกับสุขภาพ
ถูกต้องอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เอาลองคิดก่อนเนาะ อะไรดี ประโยคที่หนึ่งขึ้นมาว่า เพราะว่าหน้าร้อนของเกาหลีเนี่ยมันร้อนขยับแค่นิดเดียวก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นแล้ว แล้วเราจะต่อด้วย ในบรรดาอาหารที่เป็นที่นิยมที่สุดคือซัมเกทัง หรือเราจะบอกว่าเพราะฉะนั้นพวกผู้คนก็เลยไปหาอาหารที่ดีต่อสุขภาพกัน
คือเรซอค่ะ
คิด คือแดซอถูกต้องเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราคิดแล้วเนาะว่าจะเอาทานา เราตัดข้อสองกับข้อสี่ทิ้งเลยถูกไหมนะคะ เราคิดไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าอันที่สามเนี่ยน่าจะเป็นลา
ปลา
คา คาเราดูไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมาดูลาเขาว่าไงคะ
삼계탕으로
สังเกต
유명한
อ่า
식당을, 식당은 예약하지 않으면, 않으면 자리가 없습니다.
อ่ะมาดูกันเนาะนะคะ 삼계탕으로 유명한 식당은 예약하지 않으면 자리가 없습니다 มาตัดก่อนมันดูยาวนิดนึงเนาะ แต่เราตัดกันได้เนาะ อ่ะตัดครึ่งหนึ่งก่อนจะได้สั้นลง อืมยอนแปลว่าจำได้ไหม
으면
แปลว่าถ้านะคะ ถ้านะถ้า ถ้าอะไร ประธานหลักคือชิกตังนะ ชิกตังแปลว่า
ร้านอาหาร
ร้านอาหารที่มันทำไมคะ มาดูกัน ยูมยองฮาดา
มีชื่อเสียง
ร้านอาหารที่มีชื่อเสียง อืโร ด้วยในฐานะอะไรสักอย่าง มีฐานะใน มีชื่อเสียงในเรื่องของอะไร
ไก่ตุ๋นโสม
ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงในเรื่องของซัมเกทังไก่ตุ๋นโสมเนี่ย ถ้าเราทำไม เยยัคคาดา แปลว่า
จอง
จองถูกต้อง จีอันทา แปลว่า
ไม่
ไม่ ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงในเรื่องของซัมเกทังไก่ตุ๋นโสม ถ้าไม่จองมันจะเป็นยังไง ผลจะเป็นไงคะ ชาริกาออบซึมิดา อีกาออบตา แปลว่า
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีอะไร ชาดี
ที่นั่ง
ไม่มีที่นั่งถูกต้องเนาะนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกัน เราคิดว่าอะไรน่าจะเป็นอันที่สาม เขาบอกว่าคนไปหาของที่ดีต่อสุขภาพแล้วใช่ไหม ต่อมาด้วยในบรรดานั้นน่ะนะคะ ก็น่าจะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ย ที่มีชื่อเสียงที่สุดนะคะ ก็คือซัมเกทัง หรือเราจะตอบด้วยว่า ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงในเรื่องของซัมเกทัง ถ้าไม่จองจะไม่มีที่นั่ง คิดว่าอะไรก่อน คากับลาอะไรน่าจะมาก่อน
คิดว่าคามาก่อน
คามาก่อนถูกต้องเนาะคามาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตามนี้เลย ทา นา คา รา นะคะนะคนเกาหลีเนี่ยนะคะ ในเวลาที่แบบเวลาร้อนๆนะคะ คนเกาหลีหลายคนมักจะไปกินอาหารที่มันแบบร้อนๆนะคะ เพื่อให้เหงื่อออก มันจะได้ดับความร้อนออกไปได้เนาะ สิ่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงแล้วคนเกาหลีชอบกินมากในหน้าร้อนก็คือซัมเกตทังไก่ตุ๋นโสมนะคะ อันนี้โอเคเนาะ พอพอเข้าใจเนาะสำหรับแนวแนวข้อสอบข้อนี้นะคะ อันนี้พอพอได้นะ
อ่า
ต่อมานะคะ ข้อหลังๆก็จะคล้ายๆกับที่เราเคยทำมาแล้วเนาะ อันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการหาประโยคเข้าไปใส่ในบทความนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะค่อยมาลองดูอีกที อันนี้จริงๆแล้วสไตล์เดียวกับการบ้านที่ทำมาเลยนะคะนะอ่ะครั้งนี้การบ้านก็ครูสั่งแค่นี้ละกันนะคะ ให้สั่งทำแค่
นะ
หลับข้อ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบแปด นะคะ ในสองชุดด้วยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ด้วยความที่แนวข้อสอบนี้มันค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ
ค่ะ
ครูจะไปหาแบบฝึกหัดจากชุดอื่นมา แต่ครูจะรวบรวมมาให้ เอาแค่ เอาแค่เป็น เป็นเรื่องของการเรียงลำดับอย่างเดียวเลยนะนะคะ เดี๋ยวครูหาเพิ่มให้อีกสัก
ค่ะ
สี่ห้า ข้อนะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวครูรวบรวมแล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้ อันนี้ก็ลอง ลองไปทำดูสักสี่ เพิ่มอีกสักสี่ข้อแล้วกัน แล้วก็ในแบบฝึกหัดก็จะมีสี่ข้อ รวมกันก็ทำสักแปดข้อ ข้อนี้เนาะ ก็พลาดเลยแล้วกันเนาะนะคะ พยายามดูเพราะว่าคะแนนมันสามคะแนนนะ บางข้อก็มีสองคะแนนประมาณ สองสาม คะแนน แต่ว่าถามว่ายากไหมก็ อืม มัน มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เอาจริงๆนะ ครูว่าจริงๆแล้วข้อที่เราทำอ่ะในอาทิตย์ก่อนที่เป็นเรื่องของประโยค เป็นมีบท
ยากมากเลยค่ะนั่น
ยากกว่าด้วยซ้ำเนาะ เพราะบางทีอ่ะ
ใช่
อ่านผิดแล้วบางทีเราไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ อันไหนถูก เพราะรายละเอียดมันถามรายละเอียดถูกไหม หรือว่าบางทีจะเป็นแบบ เฮ้ย เราจะเอาอะไรไปใส่ดีอ่ะ ใช่ไหม นะคะ
ใช่
เนาะ แต่ข้อพวกนี้ครูว่าน่าจะพอทำได้อยู่นะ นะคะ ก็อันนี้ลองไปฝึกเยอะๆ อันนี้ก็ โห ถ้าได้คะแนนตรงนี้ เอ่อ เต็มนะ ก็ ก็อันนี้น่าจะโอเคอยู่เนาะ นะคะ